สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมนูอะไร
วันนี้จะทำเมนูยำวุ้นเส้น
เออ
ขั้นตอนแรกเอาหมูลง
หมูลงนะคร
หมูลังคั่ว
บอันนี้หมูอะไรเนี่ย อันนี้หมูอะไร
หมูสับหมูสับ
รู้หมูสับคือหมูมาจากไหนเนี่ยทำไมมันแปลกๆ ไม่เหมือนหมูสับ เหมือนสับเอง หมูกระทะใช่ไหม เอาอย่างนี้หมูก็มีรสชาติแล้วดิแม่
แบบว่ามันซื้อมาหลายกิโล
เออกินไม่หมด
กินบ่เบิดอัดฟิตไว้
ก็เลยเอามาทำ
ก็เลยเอามาทำมาเฮ็ดยำวุ้นเส้นเดี๋ยวจะคั่วมันสุกๆก่อนนะคะ
เออ
เอาเหล้าอีสานนี่ละเดี๋ยวค่อยมาขยำใส่เครื่อง
ขยำคือ
ใส่เครื่องแล้วก็จ้งให้มันเข้ากัน
ยำ
ยำ
ถ้าภาษาอีสานคือขยำ
คือขยะคือขยำคือเศร้า
คือขยำคือเศร้า
เศร้านี่คืออีสานว่าเศร้าคนภาษาไทยคือว่าขยำขยำเข้ากัน
ภาษาไทยเขาเรียกว่ายำหรือเปล่าแม่
เอาขยำแล้วแต่ว่าเศร้าเข้ากัน
ยำก็คือสาวเข้ากันนะครับ และขยำคือ
ให้มันเข้าเครื่องให้มันเข้าเครื่อง
ไปเรื่อยละ
เดี๋ยวตอนนี้ขัวหมูสุกแล้วเด้อค่ะเด้อ
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปย่ำเด้อ
มาวุ้นเส้นมาแล้วครับ
มาแล้วแล้วจะเอาเนี่ยหมูใส่บัดนี้เนี่ยหมูขัวสุกแล้วเอาใส่
โอ้ ไม่รู้ว่าวุ้นเส้นกับหมูอะไรเยอะกว่ากัน แล้วไงต่อจ๊ะเจ๊
ขั้นตอนที่สองเอาขั้นตอนที่สามเอาบักพริกสดลง
โอ้
ตอนที่สี่จะเอาน้ำกระเทียมดองน้ำกระเทียมดอง
ช่วยช่วย ดีไม่หันมาทางนี้เข้าตากู
น้ำกระเทียมดองลง
น้ำกระเทียมดองรสชาติเป็นไงอะแม่
หวานมันนี่ก็จะเอาบักเขือเทศลง
ภาษาอีสานมะเขือเทศเรียกว่าอะไร
บักเขือเคี่ย
เร็วแม่วุ้นเส้นอื่นละ
เอาหอมลง
โอ้โหมีกระเทียมด้วยอ่ะ
มี
ยำใส่กระเทียมด้วยเหรอเจ๊
ใส่ขาดอยู่ บักถั่วดิน
บักอะไรนะ
ถั่วดิน
เป็นไงอะ
ถั่วลิสงถั่วลิสง
โอเค
นี่เอาหอมนี่ลงหอมตังเอาตังชาย
โอ้โห ใส่มาเลย โหน่ากินว่ะ
แล้วก็เอาชูรสลง
ยำใส่รสดีด้วย
ใส่ตัวกันนัวดีใส่ตัวกันนัวดี
โอ้ยใจเย็นใจเย็นล้มไปนี่เดือดร้อนกูอีกล้มไปนี่เดือดร้อนกูอีก
อันนี้ก็เอามะนาวใส่
อืมอร่อยอร่อยอร่อย ชิมดิ
บ่มักเค็มเด้อทางนี้มัก
บ่มักเค็มพูดมาได้ อร่อยอร่อยจริงแซ่บบ่
แซ่บเอาพริกลงอีกบ่ มักเผ็ดบ่แต่ว่าพ่อเราได้ทางนี้
เด้อแซ่บบ่
แซ่บพอดีเราได้ปากทางนี้
อร่อยอร่อย อร่อยกำลังพอดี
แซ่บ
โอเค
ยำวุ้นเส้นโบราณและสูตรโบราณบอกโบราณไว้ก่อน